หน้าข้างนี้ค่ะใครพร้อมพิสูจน์ไปด้วยกันพี่น้องคะหนูอยากพิสูจน์ค่ะถ้าหนูอะไม่มีเวลาเคลียร์อะไรพวกนี้เลยแล้วหนูลืมหนูจะควรทำยังไงได้บ้างพี่น้องให้ทางลัดค่ะ นะให้ทางลัดแบบนี้เลยค่ะใช้สันนิ้วเราค่ะกดไปตรงนี้ค่ะ อ่ะดูนะ แล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันหลังทำว่า ตอนนี้มันยืดแบบนี้แล้วพอทำเสร็จมันจะเป็นแบบไหน กดค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่คือต่อมน้ำเหลืองขนาดใหญ่บริเวณใบหน้าของคนเราค่ะนี่คือต่อมน้ำเหลืองขนาดใหญ่ เราเคลียร์ถูกจุด ไม่ว่าคุณจะทำท่าไหนก็ยุบค่ะ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดูคิ้วค่ะ ยังไม่ทันทำไม่ได้นวดรักแร้ข้างนี้เลยนะไม่ได้เคลียร์รักแร้ข้างนี้ไม่ได้นวดไหปลาร้าข้างนี้ไม่ได้อะไรข้างนี้ไม่ได้นวดนิ้วข้างนี้นะอันนี้คือพาทำสูตรลัด ต้องลงน้ำหนักมือแรงแค่ไหนเอาแบบสบายผ่อนคลายเอาแบบรู้สึกสบายผ่อนคลาย ทุกคนดูค่ะคิ้วเริ่มดีดขึ้นแล้วนะคะแค่น้องหมุนแค่นี้ลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บใช้ ข้อมือที่สองดันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าแค่สองรอบจบ ดูคิ้วค่ะคิ้วชัดไหมคะ น้องยุ่งแค่ตรงนี้ ยุ่งแค่ตรงนี้ อันนี้เรากำลังเดรนน้ำเหลืองค่ะคุณยาดานะคะเรายังไม่ทำการใช้บาล์มเพราะว่าเรากำลังเดรนน้ำเหลืองทิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยนวดผิวนวดหน้านะคะอ่ะ ช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าสองข้างไม่เท่ากันหรือเปล่าคะช่วยได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าข้างนี้เล็กข้างนี้ใหญ่ก็ต้องเน้นข้างนี้มากกว่าเน้นข้างนี้ถ้าเน้นเท่ากันมันก็จะแฟบไปกว่าเดิมอีกอันนี้ก็จะยังใหญ่เหมือนเดิมอันนี้ก็จะเล็กลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็ดึงลงใต้ใต้ใต้ติ่งหูนะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า ขออีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า หนึ่งสองสามสี่และห้า หนึ่ง สองสามสี่และห้า ดูคิ้วค่ะ ขึ้นชัดไหมคะ ทีนี้เคลียร์แค่ตรงนี้มาลองจับผิวหน้ากันว่าไอ้ที่มันยืดยืดเมื่อสักครู่นี้ มันโอเคไหม มันไปไหนแล้วอะที่มันยืดยืดเมื่อกี้นี้หนึ่งเห็นไหม เนี่ย ก้อนที่มันยืดยืดเมื่อกี้มันไปไหนแล้วเนี่ย ถ้าว้าวรู้สึกว้าวพิมพ์ว้าวถ้ารู้สึกชัดมากพิมพ์ชัดมากถ้ารู้สึกเหลือเชื่อพิมพ์เหลือเชื่อเลยนะ อ่ะเนี่ยค่ะแล้วหน้ามันจะใสขึ้นหน้ามันจะผ่องขึ้นทันทีเลยค่ะ ขอบคุณที่ดูตอนที่มันยืดยืดไปพร้อมๆกันนะ อืมน้องเคลียร์แค่ตรงนี้เอง แค่นี้นะ ลงบาล์มค่ะเดี๋ยวจะพาทำให้เห็นว่าไม่มีเวลาค่ะพี่น้องทำแบบนี้ได้ใช่ไหมคะได้ ว้าวแล้วว้าวอีก <laughs> อ่ะเดี๋ยวลงบาล์มให้ดู อันนี้คือทางสูตรสูตรลัดแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้คือ full option เมื่อสักครู่ข้างเนี้ยเขาเรียกว่า full option แต่ข้างนี้ก็คือทางลัดสูตรลัดนะคะ อืม ลงบาล์ม อ่าดูนะทาให้ทั่วเลยค่ะ นะดึงให้ทั่วเลยไปให้ทั่ว ว้าวสุดยอดเลยคุณแอร์บอกนะคะ ลองไปทำดูนะคะผู้ชายก็ทำได้นะคะอ่ะดูค่ะ ทาคอค่ะ ทาเหนียงค่ะทาคอค่ะไหลลงมาเลยอ่ะ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า กรอบหน้านะหนึ่ง สองสามสี่แต่ข้างนี้จะทำจูจุ๊บให้ดูห้า แล้วก็ลากหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า ใครทำตามไปด้วยกันก็ทำไปได้เลยนะคะหนึ่งสองสามสี่และห้า นะตะขอเกี่ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าถ้าใครเนื้อตรงนี้เยอะๆใช้แบบนี้เลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าถ้าใครเนื้อน้อยเป็นแก้มตอบอย่างนี้ค่ะหนึ่ง สอง นะ ไป รูปใต้ตาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่และห้าทุกคนดู ตรงนี้นะใครมีปัญหาตรงบริเวณแบบหนังตาตีนกาหนาๆนะทุกคนทำอย่างนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า เดี๋ยวน้องทำคลิปตัดต่อให้พรุ่งนี้เอ่อไม่ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวน้องทำคลิปตัดต่อให้นะคะเดี๋ยวน้องจะ ทำคลิปย้อนหลังให้เพราะว่าอืมไลฟ์สดมันไม่มีย้อนหลังให้ทุกคนดูแต่ว่ามีแค่เฉพาะเจ้าของช่องที่สามารถที่จะ ย้อนหลังได้แล้วก็เดี๋ยวน้องทำคลิปตัดต่อให้ค่ะ ใครดูไม่ทันไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ หน้าบางเห็นเส้นเลือดฝอยนวดได้ไหมคะนวดได้แต่ว่าต้องเบามือค่ะ นวดได้นะแต่ว่าขอให้เบามืออ่ะทุกคน ทุกคนตั้งใจดูตอนนี้ ที่มันเห็นดำๆก็คือดินสอเขียนคิ้วมันเลอะออกมาอ่ะ นี่ค่ะหยิบติดไหมคะ เมื่อกี้มันยืดเลยนะเมื่อกี้มันย้วยเลยนะ